เดี๋ยวเรามากันที่สายของคุณรามอสครับคุณรามอสมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นพี่แล้วเขาก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับคุณรามอสฟัง คุณรามอสก็เลยเอาเรื่องนี้ครับมาเล่าให้กับแฟนๆ The Ghost Radio ได้ฟังกันครับมาพร้อมกับเรื่องรุ่นพี่เจอดีมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับสวัสดีครับคุณรามอส
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณรามอสได้ยินเสียงผมชัดเจนเนาะ
ชัดครับ
นะฮะตอนนี้คุณรามอสโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวหทัยราษฎร์ครับ
อยู่แถวหทัยราษฎร์บ้านผมเลย
ครับ
เออเราคนบางเดียวกันคนหทัยราษฎร์ หทัยราษฎร์คลองสามวา
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เอ อนะฮะคุณรามอสผมเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังเลยครับพี่แจ็ค
นี่คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันแต่ชื่อของคุณรามอสเนี่ยผมเคยได้ยินเล่าที่เดอะช็อคถูกไหม
ใช่ครับ
เออเล่าบ่อยอยู่เหมือนกันนี่ถูกไหมฮะส่วนมากจะจะเล่ากับใครคุณรามอส
ส่วนใหญ่ที่จะมีทั้งพี่ป๋องมีทั้งพี่ตั้มแล้วก็พี่ขวัญ
โอ้โหครบทุกคนเลยนะเกือบเกือบครบเลยนะ เออมาครั้งนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้กับแฟนๆ The Ghost ได้ฟังกันบ้าง นะฮะเรื่องที่รุ่นพี่เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง เขาไปเจอดีอะไรมาเดี๋ยวรบกวนคุณรามอสเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เสียงเสียงดังกว่านี้ใช่โอเคไหมพี่
อ่า นะฮะ
โอเคไหมครับ
อ่าน่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมเร่งเสียงช่วยด้วย
อ่า ครับครับโอเคครับ
โอเคเชิญเลยฮะคุณรามอส
ก็คือก่อนก่อนที่ผมจะจะเล่าเรื่องนี้นะฮะผมจะบอกว่าว่า อาจจะเล่าไม่ดีนักนะครับ
ครับ
อาจจะได้ไม่อรรถรสเท่าไหร่ก็ เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมทำงานอยู่ในบริษัทครับ
ครับ
แล้วก็พี่คนนี้ เขาก็บอกว่าเออ นับถือศาสนาคริสต์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ผมก็ถามว่ามัน แล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนมาไปไปเรียนที่ไหนผมว่าอยากจะรู้ว่าก่อนหน้านี้เขาไปทำอะไรถึงจะมาทำงานที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เล่าเรื่องแต่ตอนนั้นมาเลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่เขาอายุประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปดเขาเป็นคนกรุงเทพนะครับ
ครับ
แต่ ถูกคุณพ่อคุณแม่เขาส่งไปเรียนที่จังหวัดราชบุรี คือเป็นเด็กเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ไปถึงปุ๊บแกก็ไม่รู้จักใครเลย ก็คือต้องไปหาห้องเช่าที่นู่น ไปหา ห้องพักอยู่ มันเป็นช่วงปฐมนิเทศพอดีก็เลยไปเจอเพื่อน ในนั้นนะครับ
ครับ
สองคนรวมแกเป็นสามก็เลย คุยกันว่าเฮ้ยมีห้องเช่าแถวนี้ไหมที่มันอยู่ใกล้ๆกับ วิทยาลัยมีเปล่า
ครับ
พอจะไป ชวนกันไปหาไหมอะไรประมาณนี้
อืม
เขาก็บอกว่าพอดีเพื่อนเขาสองคนนี้ก็คือเป็นคนจังหวัดราชบุรีแล้วแต่คือเขาต้องมาเรียนในตัวเมือง เขาก็เลยบอกโอเค เดี๋ยวยังไงก็มาอยู่ด้วยกันแล้วกันสามคนแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันหาห้องพักที่มันใกล้ๆแถวนี้
ครับ
แกก็หาเลยครับหลังจากประถมนิเทศเสร็จเนี่ยก็หา หายันไปเจออีก ห้องพักหนึ่ง มันอยู่ ช่วงข้างหลัง วิทยาลัยหน่อย
อืม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับมันก็แต่มันก็จะรกหน่อยนะครับทางมันก็จะเปลี่ยวๆหน่อย
ครับ
ก็ได้อยู่ประมาณชั้นสาม ห้องพักนี้มันมีประมาณหกชั้นนะครับแกได้ชั้นสาม ก็โอเค ก็ห้องเขาก็ มีห้องน้ำในตัว
อืม
แล้วก็มีระเบียง เตียงมี สองเตียงนะครับแต่คือเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง กลับบ้าน
ครับ
ไปขนที่นงที่นอนมาปู ก็เป็นที่นอนแบบสามคนเนี่ยครับไม่ได้นอนไม่ได้นอนแบบ
อืม
รวมกันอะไรเงี้ย ปลายเท้าอ่าปลายเท้าของเขาครับหรือหรือเตียงปลายปลายเตียงเนี่ยก็จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้า
ครับ
ที่เอาไว้แบบรวมๆรวมๆกันนะครับก็ใส่กันอยู่ในนั้น คืนแรกอ่ะที่มันเป็นประเด็นก็คือเขาอยู่แบบนั้นเรียนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อืม
เข้าอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น ช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีสามอะครับเขาบอกว่าความรู้สึกเขาเหมือน
ครับ
เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ปลายเท้าเขา มันเป็นแบบเสียงแบบเหมือนของขยับ
อืม
เหมือนแบบเหมือนคนกำลังที่จะเปิดตู้เสื้อผ้าครับ
ครับครับ
แกนอนอยู่ตรงกลางและมันตรงกับ ปลายเท้าของพี่เขาพอดีครับ
อืม
ไอ้พอเขาก็นอนนอนไปรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นโจรปะวะ
ครับ
สะกิดเรียกเพื่อนเพื่อนก็ไม่ตื่น
อ่า
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น สองสองสองฝั่งเลยนะฮะซ้ายกับขวา สะกิดเรียกยังไงก็ไม่ตื่น ก็เลยตัดสินใจ คิดเลยเอาไงก็เอาวะ จะเป็นโจรหรือจะเป็นผี
ครับ
แกก็เลยค่อยๆแบบ ชะโงกหัวขึ้นมาค่ะนิดๆ
อ่า
แกเกือบช็อกเลยตรงที่ว่า
ครับ
แกเห็นเป็นเงาคนดำๆอะครับ
อืม
รูปร่างทุ้มๆไม่ใหญ่ สูงเกือบสองเมตรครับ
สองเมตรโอ้โหสูงนะ
เกือบใช่ครับ
เออเออ
สูงเกือบสองเมตรพอเป็นเขาโครงที่เป็นเป็นแสงพระจันทร์ส่องลงมาจาก
ครับ
หน้าต่างทะลุหน้าต่างพอดี
ครับ
พอได้เห็นว่า รูปร่างลักษณะเขาเป็นยังไงตัว ท้วมๆล่ำๆหน่อยหัวจะกินเกียนหน่อย
ครับ
แกเห็นเนี่ย ไอ้เงาเนี้ยมันเหมือนกำลังที่จะกำลังจะเปิดตู้เสื้อผ้าครับ
อ่าอ่า
กำลังหาของอะไรสักอย่าง
คืออยู่ข้างนอกแล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อที่จะเข้าไปเหมือนจะไปหาของอะไรบางอย่างในตู้เสื้อผ้าเออ
ใช่ใช่ครับเหมือน ใช่ครับเหมือนเป็นโจรเนี่ยครับเหมือนกำลังจะขโมยของอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
แกก็เริ่มช็อกเริ่มแบบ ใจสั่นละแกแบบรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วแบบ เฮ้ยกูมาเจออะไรวะเนี่ย
อ่า
เริ่มกลัวแล้วไม่ใช่คนแน่นอนเลย
ครับ
แกก็ลองหลับตาแบบหลับตาเลยนะครับแล้วก็ลองลืมตา ก็ยังอยู่
อืม
ไอตอนที่แก ลืมตารอบที่สองเนี่ย มันเป็นเสียงเหมือนคนกระแอมครับ
ครับ
แต่เงานั้นก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ กำลังค้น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  พอมันเหมือนแบบมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับ
อืม ครับ
ประตูเนี่ยไอ้ไอ้ตู้เสื้อผ้าเนี่ย กำลังเปิด
อ่า
เปิดออกมาเอ๊ะ มันทำให้แกแบบ เหงื่อเนี่ยเต็มตัวกันเลยนะฮะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
ประตู ปิดตั้ม
เออ
แกก็ลืมตาเหมือนแบบมันอยู่ในภวังค์นะครับแกบอก
ครับ
เหมือนไอ้เงา สีดำๆอ่ะมันปิดประตูใส่อ่ะ
อ่า
แกก็เลยสะดุ้งตื่นมา
อ่า
เช้าพอดีเพื่อนก็บอกเรียกตั้งนานทำไมยังไม่ตื่นสายแล้ว แกก็เลยไม่พูดอะไร
ครับ
ก็เลยรีบๆไปอาบน้ำก็เลยแบบขับมอเตอร์ไซค์กันไปขับหลังกันไปไปเรียน ก็ถึงไปถึงที่โรงเรียนก็เลยแบบ มันยังคาใจอยู่ว่า จะถามเพื่อนดีไหม
อืม
หรือว่าไม่ถามดีวะมัน มันกลัวเราแบบคิดมากหรือเปล่า
ครับ
พอเบรกตอนเที่ยงเสร็จก็เลยลงมาทานข้าวอะไรกันก็เลยคุยกันเลย
อืม
พี่ผมก็เลยถามว่า เมื่อคืนน่ะ ชาฝันไม่ดีเลยวะ
ครับ
เฮ้ยฝันว่าอะไร มันเห็นเงาตัวดำๆน่ะ
อ่า
อยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าเลยเหมือนกำลังค้นอะไรสักอย่าง
ครับ
เพื่อนแกอีกคนหนึ่งเลยบอกอย่าพูดหยุดเลย
อ่า
พูดอย่างนี้นะบอกหยุดเลยห้ามพูด
ครับ
ซึ่งพี่ผมก็เลยถามทำไม กูก็เจอ
เออเอาเจอเหมือนกัน
เจอเหมือนกันครับ
เออ เออ
เจอเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะที่แบบ เขาบอกว่ากำลังเพื่อนแก เจอลักษณะแบบกำลังที่จะคลานขึ้นไปอยู่ข้างบนตู้ครับ
อ่า
กำลังจะปีนกระโดดปีนขึ้นไปบนตู้เสื้อผ้าครับ
หมายถึงว่ากำลังจะปีนขึ้นไปบนหลังตู้เสื้อผ้า
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับกำลังจะปีน
เออเออเออ
ไอ้ตอนนั้นแกก็เลยข่มตานอนอีกคนเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ พอไอ้คนนั้นเขาบอกว่าเอ้ยมันไม่มีหรอก อย่าไปคิดมากเลย
ครับ
มันไม่มีอะไรไม่มีอะไร แต่แบบภาษาวัยรุ่นนะพี่นะแบบ
อืม
คงไม่มีอะไรก็คงไม่มีอะไร
ครับ
ก็หลังจากนั้นมาถัดมาสักเกือบ เกือบอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับห้าห้าถึงหกวันได้ก็คือมันก็เข้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ไอ้เพื่อนสองคนนั้นนะก็คือเป็นคนจังหวัดราชบุรีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องกลับบ้านไปนอนที่บ้านและเหลือแกคนเดียว หลังจากตกเย็นนั้นนะแกก็จะไปออกกำลังกายคือไปเล่นฟุตบอลกับพวก
อืม
แถววิทยาลัยแถวนั้นนะครับ
ครับ
มาแกก็ลืมน่าจะเป็นลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้วแล้วก็ อาบน้ำ เตรียมเข้านอน ในจังหวะที่แกนอนไปได้สักพักใหญ่อะ แกก็แบบบรรยากาศมันร้อนด้วยใช่ไหมครับพี่แจ๊คแกก็เลยแบบเปิดผ้าม่านหน่อยหนึ่งตรงหัวเตียงนะครับแล้วก็
ครับ
เปิดประตูไป
อืม
ตรงที่ปิดข้างข้างหลังห้องนะฮะ
ครับ
ตรงระเบียงก็เปิดประตูไปแล้วก็ปิด เป็นมุ้งลวดครับให้ลมมันผ่าน
อืม
แกก็นอนแกก็แบบ ไม่รู้จะทำอะไรนอนวิ่งในช่วงนั้น ก็เล่นโทรศัพท์ เล่นไปเล่นมาก็เผลอหลับยาวไปเลย
ครับ
พอแกหลับไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันเหมือนมีคนเปิดประตูเข้ามา
อ่า
เอ๊ะ แกสะดุ้งตื่นนะครับ
อืมคุณรามอสเดี๋ยวเสียงดังไว้นะฮะ
อ่าครับครับครับ
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ครับอ่ะ
ก็เลย แกก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
พยายามที่จะแบบ แอบดูครับแต่ตอนอยู่บนเตียงนะฮะ
ครับ
ลักษณะแกเหมือนแบบเหมือนคุมโปงอะฮะ
อ่า
เหมือนมีคนได้ยินเสียงคนเนี่ยเปิดประตูเข้ามา
อ่า
ตรงทางเข้าครับ เฮ้ยเพื่อนปะวะมันกลับมาหรือเปล่าวะ
ครับ
แกก็ไม่กล้าเรียก แต่พอจังหวะที่แกมองโฟกัสไปที่ประตูเนี่ย
อืม
แกละสายตาจากประตูมาเนี่ย ตรงปลายเตียงเนี่ย
ครับ
แกเห็นคนเลยนะฮะ เห็นคนเลย
อ่า
เห็นคนตัวใหญ่ๆร่างดำๆมายืนอยู่ตรงหน้าแกครับ
ครับ
แล้วก็ยืนจ้องแกตาเนี่ยสีแดงเลยครับตัวล่ำๆแล้วก็ชี้หน้าแก
อ่า คุณรามอส
ครับ
อ่าเมื่อกี้
ได้ได้ยินไหมครับ
เมื่อกี้สัญญาณหายเดี๋ยวนะตอนนี้คุณรามอสใช้ small talk อยู่เปล่า
ใช้ใช้สมอลทอครับ
อ๋อโอเคงั้นถ้าถ้าผมรบกวนคุณรามอสถอด small talk ออกก่อนได้ไหมฮะ
อ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเคน่าน่าจะดีกว่าน่าจะเป็นที่สัญญาณ small talk
โอเคชัดชัดยังครับ
เอ่อน่าจะดีขึ้น
อ่าโอเคครับ
อ๋อแต่คุณรามอสต้องพูดเสียงดังๆเอาปากใกล้ๆโทรศัพท์ไว้นะครับ
อ่าครับครับชัดไหมครับ
อ่าโอเคโอเคดีขึ้นฮะ ครับกลายเป็นอืมอืมอืม
แกก็เลย นั่นนะครับอยู่ปลายปลายเท้าพอดีไอ้จังหวะที่แกละสายตามาจากตรงประตูครับ
ครับ ครับ
ตอนที่แกหันมาปลายเท้าในตรงปลายเท้าตรงตู้เสื้อผ้าเนี่ยแกเห็นผู้ชายรูปร่างสีดำตัวใหญ่ยืนอยู่ปลายเท้าแกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จ้องมาที่แก
อ๋อ
แล้วพยายามที่จะเอามือเนี่ยมาชี้หน้าแกครับ
ฮะ
แกก็ตกใจเหงื่อแตกเลยครับคุมโปงแล้วก็ท่องไม่เป็นภาษาเลย
ครับ
แกก็สวดบทศาสนาคริสต์เนี่ยครับ สวดไม่ได้ก็แกก็ลืมไปว่าเป็นผีผีพุทธ
เออเออ
แกก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ครับแกก็ไม่รู้จะทำยังไง แกก็แบบนึกถึงพ่อนึกถึงแม่อย่างเดียวครับ
ครับ
แต่ตอนที่แกแบบ นึกถึงพ่อนึกถึงแม่เลยครับแกก็พยายามดูว่ามันไปหรือยัง
อืม
แกก็เลยแบบเปิดภาพขึ้นมาดูหน่อยหนึ่ง
ครับ
มันกำลังที่เขาเนี่ย หรือผีเนี่ย กำลังที่แบบ ลุกขึ้นมา
เออ
ปีนขึ้นมาบนเตียงฮะ
ครับ
พยายามที่เหมือนแบบจะฆ่าเขาครับ
เฮ้ยจะทำร้ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับจะจะทำร้ายเลยครับ
เฮ้ย เออเออ
แกก็ร้องแบบโวยวายแล้วมันเสียงมันไม่ออกพี่เหมือนอ้าปากเฉยๆครับ
ครับ
แกก็หลับตานึกถึงพ่อนึกถึงแม่คือบอกเดี๋ยวไปทำบงทำบุญไปให้นะเดี๋ยวทำบงทำบุญไปให้นะแล้วก็บอก ถ้ามึงจะทำร้ายกูนะกูแช่งมึงไม่ให้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะ
ครับ
เสียง ผีตรงนั้นก็เลยพูด แทรกออกมาว่า มึงก็ลองแช่งกูดูดิเดี๋ยวกูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
อืม อ๋อ
ครับ แล้วจังหวะไอ้ที่แกพูดเสร็จแล้วแกได้ยินเสียงเสร็จแกก็เริ่มตัวสั่นแล้วก็กลัวเลยนะครับ ทีนี้มันเป็นรอยมันแบบ โดนเหยียบแกบอกว่าโดนเหยียบ
อืมคุณรามอสเสียงเสียงเสียง drop เบาไป
บอกไปใช่ไหม
อ่าโอเคมาละมาละเมื่อกี้มันมัน
แกโดน
อืม
ครับ แกโดนเหยียบปลายเท้าแล้วก็มาถึงหน้าแข้งแกบอกรู้สึกเจ็บมากเลยตอนนั้น
หมายถึงว่าโดนร่างร่างนั้นเหยียบตั้งแต่ปลายเท้ามาถึงหน้าแข้ง
ใช่ครับ
มันยืนบนตัวอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับยืนค้ำบนตัวเลยครับ
เฮ้ย อ่า
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพี่ แกก็ฝึก ร้องไห้แล้วอ่ะจะร้องไห้แล้ว
ครับ
จะร้องแบบ ไม่ไหวแล้ว เออเพื่อนแกกลับมาพอดี
อืม
ก็คือพาแฟนมาด้วย
ครับ
ก็คือแบบรีบกลับมาก่อนคือไปดื่มกันมาพอดี มันเหมือนไอ้จังหวะที่แกแบบโดนไอ้ผีเนี่ยเหยียบอยู่เนี่ย
อ่า
จังหวะเขาได้ยินเสียงพี่พี่ผมนะครับที่เขาได้ยินเสียงเปิดประตูคลิก
ครับ
ความรู้สึกมันเหมือนมันเป็นลมอะครับวิ่งผ่านไปทางซ้ายแล้วก็ทะลุประตู
อ่า
ออกไปเลย
ครับ
เป็นเงาประตูกระโดดออกไปเลยครับ แกก็ตื่นเพื่อนแกก็เปิดไฟถามเป็นไร พี่พี่ผมก็เลยวิ่งเข้าไปบอกว่ากูเจอผีหลอกกูไม่ไหวแล้ว
ครับ
แล้วทำไมมึงตอนแรกเห็นไปกลับบ้านไม่ใช่เหรอบอกเอ้า ว่ากูโทรหามึงลืมเลยอะไรประมาณนี้ลืมโทรหา
อืม
ว่าจะพาแฟนมานอนด้วย
ครับ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แกก็เลยบอกว่าเอ้า เอาตอนแรกอ่ะ มึงเอาใครมานอนด้วยวะเป็นผู้ชายตัวดำอะ
อ่า
ไม่มี
ใครจะเอาเออ
เขาคิดเป็นเพื่อน
เออเออ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนที่จังหวะจะถามอยู่ว่าไอ้ตอนที่จังหวะกูเปิดประตูเข้าไปเนี่ยกูเห็นเหมือนเพื่อนเองอะ กระโดดลงไปทางริมระเบียงอะจะถามอยู่เมาหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนเองเล่นยา
ครับ
บอกไม่มีไม่มีเขาก็เถียงขึ้นใจแล้วยังไงก็ไม่มียังไงก็ไม่มี
ครับ
บอกเฮ้ยเอาจริงๆพี่ผมก็เลยบอกว่าเนี่ย ดูหน้าแข้งกูดิหน้าแข้งเขาช้ำเลยนะครับ
ครับ
สองข้างเลยครับ พอแกก็ไม่นอนเลยพอคุยอะไรกันเสร็จบอกเฮ้ย อยู่ยันเช้าก่อน กลัวกลัวกลัวมากเลยครับคือบอกอยู่ยันเช้าก่อนได้ไหมอยู่คุยก่อนนะอยู่กันสามคนเฮ้ย
ครับ
เอาอย่างนี้เพื่อให้เองสบายใจ ไปเดี๋ยวไปทำบุญกัน เขาก็เลยแบบรุ่งเช้ามาหกโมงก็เลยพากันไปทำบุญตักบาตร
ครับ
ทำบุญตักบาตรเสร็จกลับมาก็มามาเรียนก็คือปกติก็คือไม่มีอะไรครับ
อืม
มันก็เรื่องราวมันก็แบบ ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
เออ แล้วแล้วที่ที่เขาเจออ่ะคิดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอะฮะคุณคุณรามอส
อ๋อเรื่องนี้เดี๋ยวผมมันมันมีอยู่แล้วครับ
อืม
มันมีข้อมูลอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
แกเป็นคนที่แบบมันข้องใจอ่ะแกก็เลยไปถามคนนู้นถามคนนี้ไปถามคนนู้นถามคนนี้
ครับ
แต่ตอนที่แกแบบเหมือนจะกลับแบบเหมือนจะปิดเทอมอะครับพี่แจ๊ค
ครับ
แกไปเล่นฟุตบอลแล้วก็ทีนี้ก็มีแบบกินเลี้ยงกันดื่มกันนะครับแกก็เลยแบบไปถาม
ครับ
พวกพี่ๆที่เขาแบบเขาทำงานกันแล้วอะไรที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้ครับที่เตะบอลกันจนสนิทนะครับ
อืม ครับ
ที่ผมถามจริงอ่ะด้วยความเมา มันอึดอัดมากเลยนะ ผมไม่เคยเจอนะ
ครับ
แล้วมาเจอสภาพอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมแล้วให้ผมแบบ
เออ
กระจ่างหน่อยได้ไหมครับว่ามันว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเรื่องมันมีจริงเหรอ
ครับ
พี่คนหนึ่งก็แบบ กำลังเขากำลังจะกลับบ้านพอดีกำลังจะสตาร์ทรถไปเลย
อืม
พอได้ยินเสียงพี่เขาพูดนะครับแกก็เลยแบบหยุดแล้วก็เลยเดินมาเล่าบอกเออ กูจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับ
กูว่าจะบอกมึงหลายรอบแล้วล่ะจะถามด้วยว่าเจอไหม
อ่าอ่า
เอาว่ายังไงพี่มันคือยังไงก็แกก็เมาเต็มที่เลยนะยอมใจเลย
เออ
ตั้งใจฟังดีแล้วอย่าไปบอกใครนะ
ครับ
เดี๋ยวห้องพักเขาจะเสียหาย
อ่า
มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับมันมีอยู่ เอ่อครั้งหนึ่ง โจรเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือขึ้น ห้องพักรายวัน แล้วก็แบบไม่มีคนอยู่นะครับห้องที่พี่เขาอยู่ครับ
อ่า
ไม่มีใครอยู่เลย มาขโมยของแล้วทีนี้คือเจ้าของห้องกลับมาพอดี
ครับ
ก็เห็นไอ้ผู้ชายคนนี้ครับกำลังคุยรื้อตู้เสื้อผ้าอยู่เลยครับ
อ่า
แกก็เลยเปิดเข้าไปจังหวะที่ผู้ชายคนนี้ เหมือนกลัวครับ แกก็เลยปีน ปีนออกจากหลัง หลังห้องนะครับแล้วก็โดดลงไปก็คือเสียชีวิตก็คือเห็นเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าติดยาอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ๋อโจรคือพอรู้ว่าเอ้ยมีคนเปิดประตูเข้ามาก็เลยกระโดดหลังห้องลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตกลงไปตายข้างล่าง
ครับ
เออ ฮะ นั่นคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นแหมรุ่นพี่นะนะจริงๆคือ
ครับ
แหมจะอมพนำไว้ทำไมก็ไม่รู้ ว่าจะถามอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเจอหรือเปล่าวะด้วยความที่ถ้าสนิทกันอย่างเงี้ยบอกมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้ถูกป่ะว่าห้องเนี้ยตึกเนี้ยเฮ้ยมันมีเรื่องราวอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แต่เนี้ยพอจะมาบอกกับคนเนี้ยก็ฝากบอกไปทีว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะเดี๋ยวในตึกเขาจะอยู่กันไม่ได้ก็ตกใจ นั่นก็คือมาสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเห็นว่าเฮ้ยเหมือนกับ
ใช่ครับ
ดวงวิญญาณดวงเนี้ยผีตนเนี้ยเขาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่อย่างนั้นถูกไหมฮะ จิตสุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะตกลงไปตายอ่ะคือเขาพยายามที่จะมาค้นหาขโมยของในตู้เสื้อผ้า เขาก็ต้องทำอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
เออ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
เอออ่ะแล้วรุ่นพี่ถึงบางอ้ออย่างนี้เนี่ยเขาเขาอยู่ต่อไหมครับ
ไม่ครับก็คือดื่มเสร็จปุ๊บเก็บของไปเลยไม่อยู่เลย
ไปเลย ไปเลยครับ ครับผม
แล้วพี่แจ็คพี่แจ็คเชื่อไหมครับตั้งแต่พี่รุ่นพี่ผมเนี่ยออกมาจากห้องนั้นแล้วห้องนั้นก็ไม่มีใครไปพักเลยนะครับ
เออ หมายถึงว่ามันมันเป็นกลายเป็นห้องว่างยาวๆไปเลยเหรอ
ก็ก็คือไปกันหมดเลย ใช่ครับกลายเป็นห้องว่างยาวๆเลยพี่
เออ แต่
ไม่ไม่มีใครเข้าไปเช่าเลย
แต่ชั้นอื่นๆเขาก็อยู่กันด้วยความที่เขาอาจจะปิดข่าวไม่รู้คนส่วนน้อยมั้งที่รู้ผมว่านะ
ใช่ครับคนส่วนน้อยครับพี่คนคนส่วนน้อยครับที่เขาเล่าให้ผมฟังมันน่าจะน้อยอยู่ครับเพราะว่ามัน
เออ ครับ อืม
มันเป็นทางเปี่ยวด้วยเห็นเขาเขาว่านะฮะ
ครับ
ผมไม่มั่นใจว่าลักษณะทางมันเป็นยังไงอะครับ
เออ
เขาบอกมีป่ามีพวกไฟบางทีแบบมีเป็นแบบช่วงๆอะครับ
ครับ
ครับ
เออนะฮะ
เรื่องราวมีประมาณนี้ครับ
เท่ากับว่าพอถึงบางอ้อปุ๊บเก็บข้าวเก็บของไปเลยครับออกดีกว่า
ไปเลยครับ ครับ
นะหาที่อยู่ที่มันแบบเอ้ยสบายใจกว่านี้ดีกว่าไม่รู้ว่าถ้ายังฝืนอยู่ต่อไปเนี่ยเลเวลการเจออ่ะมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นขนาดไหนไง
ครับ ใช่ครับ
เออนะครับได้ครับคุณรามอสนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่รุ่นพี่คนนี้เขามาเล่าให้ฟัง
ครับ
ขอบพระคุณมากๆคุณรามอสที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ขอบคุณมากครับ ครับพี่แจ๊คครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ